สวัสดีครับแฟนๆทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับทีเด็ดเฮียหมาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมทีเด็ดวันนี้ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เฮียหมาก็จะมาให้แนวทางทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันเป็นศึกฟุตบอลประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลาตีสองครึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ คู่ที่สองเตะเวลาตีสามสิบห้านาที วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ด ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นศึกลาลีกาสเปนเตะเวลาตีสาม เกตาเฟ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด คู่ที่สี่เป็นศึกสวิสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีสองครึ่ง โรซานเปิดบ้านรับการมาเยือนของรูเซิน ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกเบลเยียมโปรลีกเตะเวลาตีสองครึ่ง เมเชเลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันเดอร์เลด สำหรับแฟนๆที่สนใจรับทีเด็ดจากเฮียหมา add ไลน์มาที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน เปิดมาคู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลาตีสองครึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ เวสต์แฮมนะครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอาเรโอรา ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้มาร์คโรปานอสจับคู่กับเคิร์สซูมา หน้าเป้านะครับก็จะเป็นแดนนี่อิงโดยจะมีตัวสนับสนุนนะครับอย่างจารอดโอเว่นแล้วก็เจมส์วอร์ดพราว ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เนโต้ ส่วนคู่กองหลังนะครับจะใช้มาร์กอสเซเนซี่จับคู่กับซาบายี่ หน้าเป้านะครับก็จะเป็นดาวซันโวของทีมอย่างโดมินิกโซลันเก้ ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเวสต์แฮมเก็บชัยไปถึงสามเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกม ส่วนบอร์นมัธนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเวสต์แฮมทำกำไรไปถึงสามเกมส่วนบอร์นมัธทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สอง นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มสวอนซีซิตี้มาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึงสามเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮม ยิงได้สิบสามประตูเสียไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสาม ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนบอร์นมัธสิบเกมหลังสุดยิงไปยี่สิบห้าประตูเสียไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยได้ประตู สองจุดห้า ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก ห้าเกมหลังสุดชนะไปสามเสมอสองทำสกอร์ต่ำไปสามเกม ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธนะครับเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ทำกำไรไปถึงสี่เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ทำสกอร์สูงไปถึงสี่เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก เจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ส่วนใหญ่นะครับจะหนักไปทางเสมอ นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง ส่วนทีมเยือนบอร์นมัธห้าเกมหลังสุดคว้าชัยไปถึงสามเกม นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านถล่มสวอนซีซิตี้มาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังนะครับบอร์นมัธจะทำได้ดีกว่า แต่เวลาที่เจอกันนะครับมักจะเป็นเวสต์แฮมที่ทำได้ดี แล้วฟอร์มในบ้านฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาแข่งไปสิบเกมก็คว้าชัยไปถึงห้าเกม วันนี้นะครับขอมองไปที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่ที่สองนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลาตีสามสิบห้านาที วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ด เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันวันนี้จะมาในแผน สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูจะใช้โจเซ่ซา ส่วนกองหลังนะครับวันนี้จะนำทัพมาโดยแม็กคิวแมนและก็เครกดอสัน ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้จะเป็นมาทิวส์คุนยาเป็นหน้าเป้า โดยจะมีริมเส้นนะครับตัวความหวังอย่างเปโดเนโต ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นโอนาน่า ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้ริซันโดมาติเนสจะได้รับโอกาสกลับมาลงตัวจริงจับคู่กับราฟาเอลฟาราน หน้าเป้านะครับก็จะเป็นรัตมุดฮอยลุน ปัจจุบันนะครับวูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับที่สิบเอ็ด แข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะไปแปดเสมอห้าแพ้แปด ยิงได้สามสิบประตูเสียไปสามสิบเอ็ดประตูเก็บได้ยี่สิบเก้าแต้ม ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะไปสิบเสมอสองแพ้เก้ายิงได้ยี่สิบสี่ประตูเสียไปยี่สิบเก้าประตูเก็บได้สามสิบสองแต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นแมนยูไนเต็ดคว้าชัยไปถึงสี่เกม ส่วนเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้านัดหลังสุดวูฟแฮมป์ตันทำกำไรได้เพียงแค่สองเกมเป็นแมนยูไนเต็ดนะครับที่ทำกำไรไปถึงสามเกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันชนะสองเสมอสาม นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพ ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึงสี่เกม ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้มาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ คัพ ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันยิงได้สิบหกประตูเสียไปเก้าประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดนะครับสิบเกมหลังสุดยิงไปสิบสี่ประตูเสียไปสิบห้าประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกัน ห้าเกมหลังสุดชนะรวดทั้งห้านัดทำกำไรได้ทุกนัด ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปสามเสมอสองทำสกอร์สูงไปถึงสี่เกม ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดนะครับเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอไหนเสมอกัน ห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอไปสามแพ้ไปสองไม่สามารถทำกำไรได้เลยส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปสองแพ้สามทำสกอร์สูงสองเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมผู้มาเยือนแมนยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่ง เจ้าบ้านวูฟแฮมตันนะครับไม่แพ้ใครมาแล้วเจ็ดเกมติดต่อกัน นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนแมนยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้มาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองแต่ฟอร์มโดยรวมนะครับยังไว้ใจไม่ค่อยได้ แล้วเกมเยือนฤดูกาลนี้ของพวกเขานะครับสิบเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่สี่เกม บวกกับฟอร์มช่วงหลังนะครับของวูฟแฮมตันที่กำลังมาดี คู่นี้นะครับขอวัดใจให้เลือกไปที่เจ้าบ้านวูฟแฮมตัน คู่ที่สามเป็นศึกลาลีกาสเปนเตะเวลาตีสามเกตาเฟ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด เจ้าบ้านเกตาเฟ่ปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะไปเจ็ดเสมอแปดแพ้หกยิงได้ยี่สิบแปดประตูเสียไปยี่สิบแปดประตูเก็บได้ยี่สิบเก้าแต้มส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูงแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้หนึ่งยิงได้สี่สิบห้าประตูเสียไปสิบสี่ประตูเก็บได้ห้าสิบสี่แต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเกตาเฟ่เก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ส่วนมาดริดนะครับคว้าชัยไปถึงสี่เกมแต่ว่าห้านัดหลังสุดเป็นเกตาเฟ่ที่ทำกำไรไปถึงสามเกมส่วนมาดริดทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านเกตาเฟ่ชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะกรานาดามาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม ส่วนทีมเยือนมาดริดนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสอง นัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะรัฐพามัสมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านเกตาเฟ่ ยิงได้สิบห้าประตูเสียไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับสิบเกมหลังสุดยิงไปยี่สิบหกประตูเสียไปสิบสามประตูเฉลี่ยได้ประตู สองจุดหก ประตูต่อเกม เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่เมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่หนึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้สองทำกำไรไปถึงสามเกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดชนะไปหนึ่งเสมอสองแพ้สองทำสกอร์ต่ำทุกนัด ส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่หนึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปสามแพ้สองทำกำไรได้เพียงแค่สองเกมส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สองลูกครึ่ง ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามทำสกอร์ต่ำไปถึงสามเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนเรอัลมาดริดเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่ง เจ้าบ้านเกตาเฟ่นะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่สองเกมก็คือนัดที่เปิดบ้านเอาชนะกรานาดามาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์แล้วก็นัดที่บุกไปเอาชนะเอสปันยอนมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกัน นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะรัฐพามัดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ถึงแม้ Head to Head ช่วงหลังนะครับเรอัลมาดริดจะทำได้ดีกว่า คว้าชัยไปถึงสี่เกม แต่ฟอร์มในบ้านฤดูกาลนี้นะครับของเกตาเฟ่พวกเขาแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับจากสิบเกมหลังสุด แล้วก็เก็บชัยชนะไปถึงหกเกม คู่นี้นะครับขอเลือกไปที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่ คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกสวิสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีสองครึ่ง โรซานเปิดบ้านรับการมาเยือนของรูเซิน เจ้าบ้านโรซานนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบสอง แข่งไปยี่สิบนัดชนะไปสามเสมอห้าแพ้สิบสอง ยิงได้ยี่สิบสามประตูเสียไปสี่สิบสามประตูเก็บได้เพียงแค่สิบสี่แต้ม ส่วนทีมเยือนรูเซินปัจจุบันอยู่อันดับที่หก แข่งไปยี่สิบนัดชนะไปแปดเสมอสี่แพ้แปด ยิงไปยี่สิบเจ็ดประตูเสียไปสามสิบสองประตูเก็บได้ยี่สิบแปดแต้ม เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นรูเซินที่เปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านโรซาน ชนะสองแพ้สาม นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้วินเตอร์ทูมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม ส่วนทีมเยือนรูเซินนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สามเหมือนกัน นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ตมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่สองเกม สิบเกมหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านโลซานยิงได้สิบสองประตูเสียไปยี่สิบสามประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดสอง ประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนรูเซินนะครับสิบเกมหลังสุดยิงไปสิบห้าประตูเสียไปสิบแปดประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกม เดี๋ยวเราไปดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านโรซานเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก สี่เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรไปถึงสามเกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สามลูก ห้าเกมหลังสุดพวกเขาเสมอไปสองแพ้ไปถึงสามทำสกอร์สูงไปสามเกม ส่วนทีมเยือนรูเซินนะครับเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่เสมอควบครึ่งลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะไปสี่เสมอหนึ่งทำกำไรไปถึงสี่เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่สามลูก ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ไปถึงสี่เสมอหนึ่ง ทำสกอร์ต่ำไปสองเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนรูเซินเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สามลูก เจ้าบ้านโลซานนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่สองเกม นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้วินเตอร์ทูมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนรูเซินนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่สองเกมเหมือนกัน นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะรัวซันนี่มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นรูเซินที่คว้าชัยกลับไปได้ แล้วฟอร์มฤดูกาลนี้ของโรซานนะครับถือว่าไม่ค่อยดี ส่วนฟอร์มรูเซินนะครับช่วงหลังถือว่าทำได้ดีกว่า คู่นี้เลือกไม่ยากครับขอมองไปที่ทีมผู้มาเยือนรูเซิน คู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกเบลเยียมโปรลีกเตะเวลาตีสองครึ่ง เมเชเลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันเดอร์เรด เจ้าบ้านเมเชเลนนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดแข่งไป ยี่สิบสอง นัดชนะไป แปด เสมอ สี่ แพ้ สิบ ยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูเสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูเก็บได้ ยี่สิบแปด แต้ม ส่วนทีมเยือนอันเดอร์เลดปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูง แข่งไป ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สอง ยิงได้ สี่สิบสอง ประตูเสียไป ยี่สิบสี่ ประตูเก็บได้ สี่สิบสี่ แต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นอันเดอร์เลดเก็บชัยไปถึง สี่ เกม ส่วนเมเชเลนเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งเกม ห้านัดหลังสุดนะครับเมเชเลนทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งเกม เป็นอันเดอร์เลดที่ทำกำไรไปถึง สี่ เกม ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านเมเชเลนชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ห้านัดหลังสุดทำกำไรไปถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนนะครับอันเดอร์เลดห้าเกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับแชงคิรุตมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ห้านัดหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ สอง เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเมเชเลน ยิงได้ สิบหก ประตูเสียไป แปด ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนอันเดอร์เลดสิบ เกมหลังสุดยิงไป สิบหก ประตูเสียไป สิบ ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกมเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าบ้านเมเชเลนเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ทำกำไรไปถึง สาม เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำสกอร์สูงไปถึง สาม เกม ส่วนทีมเยือนอันเดอร์เลดเมื่อแฮนดิแคปเปิดมาที่ครึ่งลูก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง สี่ แพ้ หนึ่ง ทำกำไรไปถึง สี่ เกม ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำเมื่อเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำสกอร์ต่ำไปถึง สี่ เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนอันเดอร์เลดเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ฟอร์มของเจ้าบ้านเมเชเลนนะครับช่วงหลังถือว่าไม่ธรรมดา ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยไปถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนอันเดอร์เลดนะครับ ห้า เกมหลังสุดฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดี พวกเขาคว้าชัยเพียงแค่ หนึ่ง เกมนะครับ ก็คือนัดที่เปิดบ้านเอาชนะเซอร์เคอร์บูธมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังนะครับพวกเขาจะไม่ดี แต่ Head to Head ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นอันเดอร์เลดเก็บชัยไปถึง สี่ เกม วันนี้นะครับหนึ่งลูกไม่น่ายากเกินไปขอมองไปที่ทีมผู้มาเยือนอันเดอร์เลด สำหรับแฟนๆที่สนใจรับทีเด็ดจากเฮียหมาแอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูแนวทางทั้ง ห้า คู่วันนี้ที่เฮียหมาให้ไปกันนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะเวลาตีสองครึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านเวสต์แฮม คู่ที่สองเตะเวลาตีสามสิบห้านาที วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ให้เลือกไปที่เจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตัน ส่วนคู่ที่สามเป็นศึกลาลีกาสเปนเตะเวลาตีสาม เกตาเฟ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริด คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านเกตาเฟ่ คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกสวิสซูเปอร์ลีกเตะเวลาตีสองครึ่ง โรซานเปิดบ้านรับการมาเยือนของรูเซิน คู่นี้ให้มองไปที่ทีมผู้มาเยือนรูเซิน ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกเบลเยียมโปรลีกเตะเวลาตีสองครึ่ง เมเชเลนเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันเดอร์เลด คู่นี้ให้มองที่ทีมผู้มาเยือนอันเดอร์เลด วันนี้นะครับเฮียหมาต้องขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ